Good morning, YouTubers.
Good morning, everyone.
We're going to eat.
ถึงแล้วนะคะ Hamburg Hauptbahnhof หรือว่า Central Station ใช้เวลา 2 ชั่วโมงครึ่ง
So pretty.
ไปกันค่ะ เราจะพาไปวางของกันที่โรงแรม เราจะพาไปดูโรงแรมกัน นี่ก็คือห้องคืนนี้ของเรานะคะ เป็นโรงแรมที่วิวดีมาก วิวสวยมาก เราเห็นบ้านเมือง แล้วห้องก็ดี มีทุกอย่างครบนะคะ แล้วก็วิวนี้เหมาะกับการถ่ายรูปมาก แอบเห็นเอลฟ์ฟิฮาร์โมนีด้วยนะคะเนี่ย มาเล่าคร่าวๆของเมืองนี้กันเลยดีกว่า Hamburg เป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดในทางตอนเหนือของประเทศ เป็นเมืองที่มีแม่น้ำไหลผ่านก็คือเป็นเมืองท่า ติดแม่น้ำเอลป์ แล้วก็มีสีเดียวกันทั้งเมืองก็คือสีอิฐ มีความรู้สึกเหมือนเดินอยู่ในแฮร์รี่พอตเตอร์เลย <laughs> และตอนนี้เราจะไปหาอะไรกินกันค่ะ ไส้กรอกเยอรมัน มาที่นี่ทีไรต้องมาร้านนี้ทุกที นี่คือ Elbphilharmonie นะคะ เป็นคอนเสิร์ตฮอลล์ที่ใหญ่ที่สุดใน Hamburg แล้วก็ใหญ่ที่สุดในยุโรปเลยก็ว่าได้ ด้านบนนี้เห็น Hamburg ทั้งเมืองเลย สวยมากค่ะ ส่วนด้านบนเขาจะเปิดให้นักท่องเที่ยวขึ้นมาชมฟรีนะคะ มีทั้งร้านอาหารและมีทั้งบาร์ มีคาเฟ่ด้วย
And YouTubers.
Good morning. Today, what we are going?
We're going to eat.
<laughs> Because someone is really hungry. Like always.
<laughs>
<laughs> Okay, where are we going to eat?
We're going to the Stand Pauli.
What does it mean?
Stand Pauli. <laughs> It's
Strand is that sand and the beach.
yeah, it's a beach club. There are a lot of beaches.
Yeah, there's a lot of beaches with the beaches.
Yeah, they're gonna dance, lap dance. Yeah, Sunday specialty for you.
I'll send you out.
Hamburg เป็นเมืองท่านะคะ ก็จะมีเรือสวยๆแล่นตลอดเวลา ก็มีทั้งเรือส่วนตัวหรือเรือท่องเที่ยวที่เขาจะให้เราขึ้นไปเที่ยวชมเมืองรอบๆนะคะ ก็นั่นแหละไปดูคนอวดเรือกัน <laughs>